สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มี Rak พาเที่ยวจะพามานะครับ เก็บเห็ดฟางนะครับ เพาะในตะกร้าคว่ำนะครับ มาตอนมืดเลยนะครับ EP 2 นะครับ นะครับ เห็ดฟางเริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ข้างบนยังไม่ออกนะครับ ออก บนพื้นดินนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างๆกองนะครับ ข้างบนก็ใยขาวๆนะครับ น่าจะร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ ข้างบนไม่ออกนะครับ ก็จะเก็บอันข้างล่างก่อนนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ แต่ก็ เก็บได้แล้วนะครับ นะครับ ดอกใหญ่นะครับ โอ้ เท่าไข่ไก่เลยนะครับ นะครับ ดอกนี้ก็กำลังดีนะครับ นี่ครับ อวบๆสวยๆนะครับ นะครับข้างในก็มีนะครับ นะครับ นะครับสองดอก เน้นๆนะครับ ครับนะครับ เดี๋ยวก็จะไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตุ่มเล็กๆเยอะเลยนะครับ แต่เราจะเก็บอันที่ ใหญ่ก่อนนะครับ ตุ่มเล็กค่อย เก็บทีหลังนะครับ นี่ครับ อวบๆสวยๆนะครับ ตุ่มเล็กนี่ก็ไว้รอบหน้านะครับ ข้างบนก็มีใยขาวๆนะครับ นะครับ ด้านในก็ยังมีอยู่ครับ สำหรับตุ่มเล็กๆนะครับ ก็จะรอรอบหน้านะครับ นะครับ ก็จะเก็บพอที่จะได้แกงนะครับ นะครับ สำหรับข้างบนนะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับ แต่ใยขาวๆก็ยังเดินอยู่ครับ แสดงว่าอากาศร้อนเกินไปนะครับ จับเป็นดอกเห็ดไม่ได้นะครับ นี่ครับ นะครับ มาดูข้างหน้านะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่บานแล้วนะครับ นะครับ ด้านล่างก็ออกแล้วนะครับ เป็นตุ่มเล็กๆนะครับ นะครับ ดอกบานใหญ่เลยนะครับ นะครับ เห็ดฟางในตะกร้าคว่ำนะครับ นะครับ ครับนะครับ เอามีดทำความสะอาดนะครับ ตัดชิ้นส่วนที่เป็นดินเป็นฟางออกไปนะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดอกนี้นะครับ ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ